สวัสดีครับพี่น้องครับสบายทุกทุกท่านอีกเช่นเก่าเช่นเคยบาโบโซล่าเสียงแคนลาวครับพี่น้องครับก็ถือว่ามื้อนี้บาโบก็จะเข้า จะขับรถเข้าไปในเขตของ ถนนหมายเลขหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะมุ่งหน้าไปตากฟ้าตาคลีเนี่ยหลังจากมื้อเช้านี้ที่เอ่อออกมาจากตัวสระบุรีมาจากถนนหมายเลขหนึ่งแหละครับไปตัดกับ ไปตัดเข่ากับถนนหมายเลขสองหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะสระบุรีลมสักเพื่อจะไปรำนาราย ตอนนี้บาโบก็ถือว่าเดินทางจากรำนารายมาเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขหนึ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะ เพื่อจะมุ่งหน้าไปตากฟ้าตาคลีเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือถนนหมายเลขหนึ่งถนนพหลโยธินนะฮะที่มาจากนะฮะที่มาจากอ่า ตัวสระบุรีมือเศร้านี่ของบาโบเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าจากจุดนี้ไปตาคลีอีก อ่าสี่สิบกิโลเมตรพี่น้องเอ๋ย ว้าว <laughs> ตัวนี้คือว่า อยู่ในเขตของเทศบาลตำบลหนองม่วงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห <laughs> บรรยากาศก็ที่ว่าบ่คลึกครื้นปานใดเนาะพี่น้องเนาะเป็นบรรยากาศใกล้จะเที่ยงแล้วเนี่ย ว้าว เป็นไงพี่น้องเป็นแนวใดการเดินทางของบาวโบมื้อนี้นะฮะก็ที่ว่ามีจุดมุ่งหมายนะฮะเพื่อจะไปในเขตของตาคลีนะฮะตากฟ้าอีกสักหกกิโลเมตรนะฮะ เอาพี่น้องเอ๋ยบนถนนหมายเลขหนึ่งแห่งนี้จะเชื่อมต่อไปใส่เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าฝากทุกท่านติดตามรับชมเนี่ยจากคลิปของบาวโบกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ท่านไหนที่มักคลิปในการเดินทางของบาวโบก็ถือว่าฝากเป็นกำลังใจให้น้ำแน่ นี่คือเขตของเนี่ยเทศบาลเนี่ย หนองม่วงนะพี่น้องเนาะ โอ้ นี่คือถนนหมายเลขหนึ่งเนาะออกไปออกมาอยู่พี่น้องเอ๋ยฮะ ออกจากสระบุรีอำเภอเมืองแล้วก็ถือว่าเข้าไปในเขตของจังหวัดลพบุรีแล้วก็มาตัดกับจุดนี้อีกจุดหนึ่ง โอ้นี่คือถนนเมืองไทย ก็ถือว่าอยู่ในกมที่สองร้อยเก้าของถนนหมายเลขหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะ อยู่ในเขตของอ่าตำบลหนองม่วง หรืออำเภอหนองม่วงเด้อพี่น้อง <laughs> เอาเดี๋ยวบาโบจะเก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ให้ทุกท่านได้เห็นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ตาคลีตรงป่ายอินบุรีพิจิตรอ้าย ได้ขึ้นมาทางนี้พี่น้องเอ๋ยซอดกันไปเบิดถนนหนทางเมืองไทย ตามป้ายบอกทางไปชัยนาทไปพิจิตรนี่คือถนนหมายเลขสิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะ ด้านหน้าของบาวเป็นถนนหมายเลขสิบเอ็ดนะฮะ ถนนหมายเลขสิบเอ็ดนี่ก็ถือว่า อ่าไปหอดพิษณุโลกพุ่นแล้วพี่น้อง <laughs> ตามที่บาวได้เคยผ่านแยกนี้คือแยกตากฟ้า ก็ถือว่าบาโบเองก็ถือว่าผ่าน ถนนหมายเลขสิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะเป็นจุดตัดกับถนนหมายเลขหนึ่ง ก็ถือว่าถนนหมายเลขสิบเอ็ดก็เป็นจุดเริ่มต้นอยู่ที่นะฮะ ถนนหมายเลขสามสิบสองตรงแยกต่างระดับ ข้ามถนนตรงอ่า อ่าสิงห์บุรีเนาะพี่น้องเนาะไปสิ้นสุดอยู่ที่ อ่าวังทองจังหวัดอ่าพิษณุโลกพี่น้องเอ๋ย ตามป้ายบอกทาง อำเภอท่าตะโกนะฮะอำเภอตาคลีนะฮะ มักหลายมักหลายตาคลี ตอนนี้บาโบก็ถือว่าอยู่ในอำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ กับถนนเส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าจะไปตัดตรงแยกหลวงพ่อโอ เนี่ยในเขตพื้นที่ของจังหวัดชัยนาท ตัดกับถนนหมายเลขสามสองอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าเส้นนี้บาโบเองก็บ่เคยมาจักเทื่อได้พี่น้องเอ๋ย ถนนกว้างขวางในส่วนของอำเภอเมืองนะฮะ อ่าตากฟ้า จากถนนคอนกรีตพี่น้องเอ๋ยเป็นถนนลาดยางออกมาจากเขตของ อำเภอหนองม่วงในเขตของจังหวัดลพบุรี บนถนนหมายเลขหนึ่งถนนพหลโยธินนะฮะจะมุ่งหน้าไป ตาคลีนะฮะตาคลีในเขตพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองว้าววันนี้บาวบอกที่ว่าจะไปหลายทีเด้อพี่น้องเด้อนะฮะไปเซอร์วิสงาน นั่นเองนะฮะบริเวณอย่างแรกบริเวณมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ ปาดภูเขาภูเขา ตอนนี้บาโบกันยังว่า <laughs> บาโบก็ถือว่าอยู่บนถนนหมายเลขหนึ่งคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในเขตของอ่า อำเภอหนองม่วงเด้อพี่น้องเด้อนะอาจจะเป็นหนองม่วงในเขตของจังหวัดลพบุรีนะฮะ ก็จะเป็นรอยต่อระหว่างลพบุรีกับอ่า อ่านครสวรรค์เนาะพี่น้องนครสวรรค์นั่นเองนะฮะบาโบก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยชมบรรยากาศของถนนหนทางนะฮะบรรยากาศของทุ่งนานะฮะบรรยากาศของภูเขาและกับป่าไม้ โอ้ยเห็นยังไหมกะ อิ่มเนาะพี่น้องเนาะอิ่มแบบว่าเพลิดเพลินผ่อนคลายผ่อนคลายบ่เครียดพี่น้องเอ้ยบ่เครียดเห็นถนนเห็นป่าไม้เห็นตรงหน้าเห็นภูเขา โอ้เอา บาโบกสิถ่ายภาพบางช่วงบางตอนเด้อพี่น้องเด้อเพื่อบ่เป็นอ่าแก่ยาวสาวเวลาของทุกท่านให้มันยืดเยื้อไปเนาะพี่น้องเนาะแล้วมันสิยาวเกินไปทำให้ช่วงกับสิเบื่อสินาเก็บภาพบางช่วงบางตอนฝากตอนทุกท่านกันแล้วกัน จะเห็นภูเขาเด้อพี่น้องภูเขาที่เขียวงามขจีบนเส้นทางนี้ เส้นทางหมายเลขหนึ่ง อ่าพี่น้องเอ๋ย วัดถ้ำสวรรค์มาสัน มันน่าเชื่อว่าถนนเส้นนี้จะมีช่วงแคบและก็ช่วงกว้าง ก็ถือว่าอยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีพี่น้องเอ๋ยจะไปเชื่อมต่อกับเขตจังหวัดของนครสวรรค์นะฮะตอนนี้บาโบอยู่ในเขตนะฮะกิโลเมตรที่ สองร้อยยี่สิบสี่พี่น้องเอ๋ยของถนนพหลโยธินนะอีกบ่ไกลนักจะไปฮอดอำเภอตาคลี อ่าเส้นนี้บาโบเองบ่เคยมาเลยพี่น้องเอ๋ยนะจุดๆนี้นะมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาเห็นแล้วก็อยากบันทึกภาพไว้นะอาจจะไปอัปเดตลงทางช่อง YouTube นะฮะถ้าท่านใดที่มักที่บาโบก็ให้กำลังใจในเด้อให้กำลังใจในเด้อนะฮะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นการเดินทางของวันที่สี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องจ๋ากามีแต่เขตภูเขาเด้อพี่น้อง เส้นทางหมายเลขหนึ่งที่บาโบผ่านที่บาโบมานะฮะจะมุ่งหน้าไปตาคลีแล้วตอนนี้หลังจากที่ออกจากเขตจังหวัดลพบุรีเนาะพี่น้องเนาะ อำเภอตาคลีอีกสิบสามกิโลเมตรอยู่อีกบ่ไกลอยู่อีกบ่ไกลนักกะสิฮอดแล้วตาคลีตาคลี อ่าก่อนหน้าที่คลิปบาโบเคยถ่ายวิดีโอเนาะพี่น้องเนาะแล้วไปตรง ถนนหมายเลขหนึ่งนี่ไปตัดตรงแยกอ่าหลวงพ่อโอหรือว่าแยกตรงมโนรมนะฮะในเขตพื้นที่ของจังหวัดชัยนาทนะฮะ ตัดกับถนนหมายเลขสามสอง บนกิโลเมตรที่ห้าสิบของถนนหมายเลขสามสอง ร้อยห้าสิบเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัย กดปิดให้หน่อย นี่คือถนนหมายเลขหนึ่งพี่น้องเอ๋ยนะฮะ อ่าอำเภอตากฟ้าอีกประมาณห้ากิโลเมตร อ่าถนนดีเหลือหลายพี่น้องเอ๋ยถนนหมายเลขหนึ่งนะครับบนหาเสื้อว่าถนนเส้นนี้จะเป็นถนนดีคักขนาดนี้ <laughs> ถนนเส้นนี้ก็ถือว่าจะไปสิ้นสุดอยู่ที่นะจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ถือว่าไปสิ้นสุดอยู่ในเขตของอำเภอแม่สายเนี่ย ชายแดนหมดแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะตรงชายแดนนะฮะตรงไปตากฟ้านะครับเลี้ยวขวาไป อำเภอไผ่สาลี โอ้ เบาเองก็สิไปทางนะฮะอำเภอตากฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ บนถนนหมายเลขหนึ่งนะฮะ จะไปเขตพื้นที่ของตาคลีนะครับนครสวรรค์ นี่คืออำเภอตากฟ้า อา ทางไปบอกทางพี่น้องเอ๋ยพี่น้องจ๋า ถือว่าจะไปอำเภอไผ่สาลีนะครับบนถนนหมายเลขสามสามสามศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ บาวโบเองก็จะตรงไปบนถนนหมายเลขหนึ่งคือเก่าจะผ่านนะฮะ ตากฟ้าหรือว่าอำเภอตากฟ้าในเขตพื้นที่ของจังหวัด นครสวรรค์ นี่คือเขต อำเภอตากฟ้า โอ้ยภูเขาพี่น้องเอ๋ย เห็นก้อนหินอยู่บนภูเขา มีต้นไม้แซมออกมา อยู่ในเขตบ้านหนองพิกุลเนาะพี่น้องเนาะบ้านหนองพิกุล บนถนนหมายเลขสามสามสามหนึ่งด้านหน้าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไป ส่วนบาโบจะตรงไปตาคลี ภาพบรรยากาศนี่ที่ว่าเห็นได้เนาะพี่น้องเนาะจากสายตาที่ บาโบเองเดินทางมามา นี่แหละคือเมืองไทยพี่น้องเอ๋ย แค่ขับรถตามเส้นทางก็ถือว่ามีความสุขแล้ว ตาคลีอีกแปดกิโลเมตร โอ้ยเดี๋ยวไปทางล่างเส้นทางพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปมีทาง อ่าขึ้นลงขึ้นลงบนภูเขาภูเขาน้อยๆภูเขาน้อยๆ โอ้ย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 อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนอีดีอ่อนซ่อนอ่อนหลออ่อนซ่อนกระเดียอ่อนซ่อนกระรอพี่น้องจ๋า ก็ถือว่าเส้นทางของวาโบเดินทางมาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าเขามาอยู่ในพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งของถนนหมายเลขหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ จุดเริ่มต้นของบาโบเดินทางมาก็ถือว่านะฮะจากสระบุรีพี่น้องเอ๋ยนะฮะ สระบุรีแล้วก็ผ่านมาทางเขตของอ่าอำเภอนะฮะอำเภอหรือว่าในเขตของจังหวัดลพบุรีนะฮะ แล้วก็มาเชื่อมต่อนะพี่น้องนะมาเชื่อมต่อกับอ่า ถนนหมายเลขหนึ่งอีกที่หนึ่งนะพี่น้องนะบนอ่าในเขตพื้นที่ของตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยบาโบเองก็ที่ว่าจะเดินทางไปพุ่นแหละนะฮะ ไป สุโขทัยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบาวโบก็ถือว่าจะอ่ามาจบคลิปหรือว่ามาอ่าเดินทางเป็นช่วงๆเป็นตอนๆให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าถ้าสิถ่ายคลิปวิดีโอยาวไปยาวไปมันก็สิเป็นเวลาแก่ยาวเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าให้ท่านผู้ชมรับชมเป็นบางช่วงบางตอนก็รู้สึกแปลกเด้พี่น้องไอ้ภูเขาในเขตแถวๆที่บาวโบได้มานี่สัดส่วนหลายจะเป็นหินนะพี่น้องนะอย่างเช่นเช่นด้านหน้าของบาวโบนี่ภูเขานะแต่เป็นก้อนหินท่านผู้ชมเอ๋ยจะมีต้นไม้แซมๆเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นภาพที่แปลกตาอีกภาพภาพหนึ่งที่บาวโบได้เห็นโอ้ภูเขาเนาะพี่น้องเนาะเป็นเขาเจดีย์ว่าซั่นพี่น้องเอ๋ยวัดเขาเจดีย์มาแล้วพี่น้องมาแล้วนะฮะก็ถือว่าเขามาในเขตเนี่ยของเนี่ยอำเภอตาคลีแล้วพี่น้องเอ๋ยอีกบ่ไกลบาวก็ถือว่าจะฮอดเป้าหมายและปลายทางจะไปโอ้นี่คือตาคลีโอ้ <laughs> เข้ามาในนครสวรรค์พี่น้องขออนุญาตแซงจักหน่อยจะมีสถานีรถไฟตาคลีพี่น้องเอ๋ยแล้วก็ตรงไปชัยนาทนะฮะก็ที่ว่าที่บาวโบได้เกริ่นไปก่อนหน้าเนาะพี่น้องเนาะถนนเส้นนี้ก็ถือว่าไปตัดกับถนนหมายเลขสามสิบสองอยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดชัยนาทนะฮะบทแยกหลวงพ่อโอหรือว่าตรงแยกมะโรรมในเขตพื้นที่ของจังหวัดชัยนาทนั่นเองมาหอแล้วพี่น้องมาหอแล้วจังหวัดเอ้ยจังหวัดนครสวรรค์ <laughs> เขตพื้นที่ของตาคลีโอ้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากตอนทุกท่านท่านผู้ชมท่านที่มาคลิปของบาวโบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเด้อเป็นกำลังใจเด้อนะครับสนับสนุนบาวโบโดยการบอกกดขามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะฮะบาวโบจะลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะฮะสบายดีไปแล้วไปแล้ว